มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ เดี๋ยวเราถวายกฐินนะคะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา อิมังพันเต สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปะริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระกฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกราน กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
โยมรัตนาธนเดช โยมเลี้ยง และอุโบสถอุบาสิกา รอบวัดไผ่เงินโชตนารามนี้และชาวชุมชนวัดไผ่เงินโชตนาราม เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ทั่วไตรมาสในอาวาสนี้ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ยกเลิกไปโดยศรัทธากฐินทานนี้ ตามพระบรมอนุญาต และมีคำพระอัฏฐาจารย์ผู้รู้พระบรมอธิบาย ทางพระอาจารย์ไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้น ภิกษุรูปนั้นสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทาน
บริวารทั้งปวง ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระครูอดุลธรรมานุรักษ์ผู้มีปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานให้ถูกต้องตามพระบรมธรรมานุญาตได้ ถ้าท่านผู้ใดไม่มี ส่วน
ธุสาธุอนุโมทามิ
ในลำดับต่อไป ขอเชิญคณะท่านเจ้าภาพตามสาย
สาธุแล้วก็
ที่ ก่อนนั้นคุณโยมใจจะดีกว่า
นะคะประเคน ประเคนเลยค่ะค่ะ
ผ้ากฐิน เชิญเอาผ้า ไตรก่อนผ้าไตรจีวรก่อนนะคุณโยม
สาธุนะคะสาธุค่ะ สาธุไม่ต้องกราบนะคะจะได้ใช้เวลานะคะก็คือถวายแล้วก็เดินออกมาเลยนะคะจะไม่ต้องเสียเวลานะคะ ค่ะเดินไปเลยค่ะ
เข้ามาได้เลยคุณโยมถวายได้เลยนะคุณโยมถวายได้
ถวายรูปใดรูปหนึ่งก็ได้นะคะ
เลย ทุกรูปเลยก็ได้คุณโยมโยมรูปไหน
สา ธุ
จะนิมนต์ท่านไหนเอาได้หมดเลยคุณโยม ตามอัธยาศัยนะ
สาธุ สา
สายที่6โรงแก้ว อาสายที่6โรงแก้วสายที่7บริษัท GIFN Engineering จำกัดพร้อมทั้งพนักงาน สายที่8คุณโยมบ่งราศี จะถวายต้นกับพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งก็ได้นะคุณโยมนะ
สาธุนะคะ สาธุ
สายที่ 8 คุณโยมหม่องราศีสายที่ 9 สาธุ ประดิษฐ์ซอย 28 มีด้วยกันทั้งหมด
สาธุ
3 ร้านนะครับ มี
ต่อไปนะคะ
อะไรนะคุณโยมผลซาลอน
พูดหมดแล้ว
ซอย 28 เหมือนกัน สายที่
สาธุ
10 คุณ ชา สินีร่มแก้วพร้อมทั้งลูกหลานกัลยาณมิตรสายที่ 11 นางสาว ณัฐสมร วงศ์เตสูงสุข สายที่
ที่ว่างนะครับในการนำปัจจัยนะครับแล้วก็พอ นับเสร็จแล้วก็มีตัวเลขมียอดนะครับก็เอามาให้ที่ครูไก่คณะกรรมการนะครับ เริ่มทยอยแล้วออกไปฝั่งนู้นเลยได้ครับ คุณโยมตรงนี้คุณโยมผมมาหน่อยครับคุณโยม ผมนี้หน่อยครับเดี๋ยวก็ได้เอาของถวายฮะ เอาลงตรงนี้หน่อยครับตรงนี้หน่อยครับ หนูลุกก่อนหนูลุกก่อนเดี๋ยวโดน ครับเลยครับ เอารับเลยครับ ครับเอารับเลย ทยอยมานะครับทยอยแล้วก็หาที่ว่างนะครับพอนับเสร็จนะครับเอามาให้ที่ครูไก่นะครับกรรมการเกี่ยวกับดูการเงินของกฐินนะครับ เริ่มหาที่หาทางกันนะครับ ต่อกลุ่มนะครับพอเริ่มถวายเสร็จ
ออดไปเอารถเข็นหลวงพ่อมาหน่อยหน้าห้อง นะ ตายตาย ตาย
เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันก่อนนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา
รถเข้ามาแล้วรถเข้ามาแล้วออสไอ้โต้